โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีแอปกดงานหาเงินมาใหม่นะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับ ก็สำหรับแอปกดงานได้เงินนะครับ มันก็จะเป็นแอปแนวให้เราทำการลงทุนเข้ามานะครับ ลงทุนเข้ามาเป็นเหรียญ USDT นะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรด VIP นะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกงานให้เราทำในแต่ละวันนะครับ ซึ่งสำหรับแอปนี้เนี่ยก็เพิ่งเปิดมาใหม่นะครับ แล้วก็การลงทุนขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ 10 ดอลลาร์นะครับผมก็หลังจากที่เพื่อนๆเติมเข้ามา 10 ดอลลาร์แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถปลดล็อก VIP 1 นะครับ VIP 1 นะครับ ก็จะสามารถทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อยู่ที่วันละ 1.5 ดอลลาร์นะครับ ก็นั่นหมายความว่าใช้เวลาประมาณ 6 วันนะครับ 6-7 วันเพื่อนๆก็จะคืนทุนแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวเว็บไซต์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปสมัครตามกันดูได้นะ ในส่วนของวิธีการสมัครสมาชิกก็เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นหน้าสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อนๆสามารถลงทะเบียนได้ 2 ทางนะ ก็จะมีอีเมลกับเบอร์โทรเนาะ แนะนำเป็นอีเมลนะครับ ง่ายดี ก็แค่กรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนทำการกด ทำว่าลงชื่อแค่นั้นเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายนะ ในส่วนของการลงทะเบียนนะครับโอเค หลังจากที่เพื่อนทำการสมัครสมาชิกเข้ามาเสร็จนะครับ หน้าตาของตัวแอปก็จะประมาณนี้เลยเนาะ แต่ละ VIP ก็จะมีราคาบอกนะครับ VIP 1 ก็ 10 ดอลลาร์อย่างที่ผมบอกเนาะ VIP 2 ก็ 80 3 ก็ 260 นะครับ ก็แต่ละ VIP เนี่ยมันก็จะมีงานให้กดนะ อย่างเช่นของผมเป็น VIP 1 ก็จะมีงานให้กด 1 ครั้งนะครับ เพื่อนๆสามารถดูปันผลในแต่ละวันของ VIP ได้จากหน้านี้เลย นะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจเนาะอยากจะลงทุนก็เพื่อนๆกดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับ แล้วก็เลือกเหรียญที่เพื่อนๆจะเติมนะ ถ้าเอาง่ายเลยก็เป็น USDT เนาะ เติมเข้ามานะครับผมก็คัดลอกที่อยู่กระเป๋าตรงนี้ไปเติมนะครับ กดเติมเงินเสร็จแล้วก็รอเงินเข้าอัตโนมัติไม่เกิน 1 นาที ถ้าเกิด เงินไม่เข้าก็ติดต่อ Telegram ตรงนี้นะครับผมง่ายๆเลย เนาะ ทีนี้หลังจากเติมเงินมาเพื่อนๆก็จะสามารถปลดล็อก VIP นะครับ ปลดล็อก VIP เสร็จเราก็มาทำงานกดงานนะครับ กดทำให้สมบูรณ์ นะครับ กดแค่นี้เลย แล้วก็รอนะครับ เรียบร้อยละนะครับผม เห็นไหมยอดเงินผมดีขึ้นมาเป็น 3 เหรียญละ ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับใครที่สนใจเว็บไซต์แนวนี้ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะ เมนูอื่นก็จะมีกล่องหีบตรงนี้ให้กดด้วยนะครับผม ก็อันนี้ผมกดไปแล้ว แล้วก็จะมีติดต่อแอดมิน แล้วก็จะมีการเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของการถอนเงินเนี่ยจะถอนได้ 2 ช่องทางเนาะ เป็น TRC 20 กับ BEP 20 ขั้นต่ำเนี่ยอยู่เพียงแค่ 1 ดอลลาร์เท่านั้นเอง นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองถอนให้ดู ผมจะกรอก 1.5 ดอลลาร์นะ แล้วก็ผมจะกรอกที่อยู่กระเป๋าแล้วก็รหัสผ่านนะครับ อ่ะกรอกประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการถอนเลย ผมเลือกผิดต้องเลือกเป็นอันนี้ โอเค เลือกเป็น BEP 20 เนาะ ขั้นต่ำการถอนมันจะอยู่ที่ 1 ดอล นะครับ อ่ะ มันก็จะขึ้นว่าถอนสำเร็จแบบนี้ เราก็รอเงินเข้านะครับ ถอนได้ 24 ชั่วโมงนะ อ่ะ รอเงินเข้านะครับผม ก็ตรงนี้ รอนะครับ รออย่างเดียว ไม่นานเงินก็เข้าเรียบร้อย สามารถที่จะถอนได้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะลงทุนกับเว็บไซต์แนวนี้ก็ลองสมัครเข้ามาแล้วก็ศึกษารายละเอียดต่างๆได้จากคลิปนี้เลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ